สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เรากลับมาใน map หา marker ในเกม Roblox นั่นเอง
วู้
อวกาศ อวกาศอวกาศ
อุ้ยทุกคนดูนี่สิ จาก part ที่แล้วเนี่ยเรายังเห็นที่นี่กลายเป็นหลุมดำ
อะไร
black hole อยู่เลย แต่ตอนนี้มันมีวงโคจรของโลก โอ้โห
จริงด้วยค่ะว้าว
ดวงจันทร์ แล้วก็มีดาวอังคารด้วย ที่สำคัญนะ ฉันได้อ่านคอมเมนต์น้องๆ เขาบอกว่าในเขาวงกตสีดำอ่ะ เราไม่ได้เก็บตัวหนึ่ง ซึ่งตัวนั้นมันมีชื่อว่า Inward Marker
อุ้ย
ฮะ
รู้สึกว่ามันจะซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งงั้นพวกเราเข้าไปหากันเถอะ อันดับแรกเนี่ยเราจะต้องเข้าไปในนี้ก่อน
ได้ ไหนอ่ะ
ที่นี่คือเขาวงกตสีดำ
เอ้ย
เออ
อุ้ย
โหเขาวงกตอีกแล้วเหรอ
เข้ามาเรียบร้อยแล้ว
โอ้โห
เราก็จำเป็นจะต้องหาประตูลับนะครับทุกคน ใครเจอแล้วส่งสัญญาณให้ฉันบอกที เดินลึกเข้ามาเรื่อยๆ โอ้ทางตัน
เจอแล้วเจอแล้ว
โอ้ยมองไม่เห็น
เฮ้ยตรงไหนพี่โม่
นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้เจะแป้งดิทางนี้
เจอ ทางตัน
อ้าว
อ้าว
อ้าวเราพูดเพื่อ
บ้าเอ้ย
พันพรื้นี่
หลงทาง
เฮ้ยเนี่ยเจอแล้ว
เฮ้ยใช่เหรอ
ผม
นี่ตามชื่อฉันมาเลย
ผม ผมหลงทางครับ
เมื่อเราเข้าไปในประตูนี้เราก็เจอกับแทนหวัดดีเพื่อน
Invert
ฉันอยู่ในนี้ เรียบร้อยแล้ว เราโดนตัวหายากสุดๆเลยค่ะ ตัวนี้ชื่อว่า Inward Marker
อาฮะผมยังหลงทางอยู่เลยครับทุกคน
วู้
ขอเข้าไปดูหน่อยนะครับตึงตึง
บวมองยากมากครับ
เอาล่ะเรียบร้อยแล้วทุกคน ตอนนี้เราจะกลับไปที่จุดเริ่มต้น
เฮ้ย
แล้วหา marker ง่ายๆ แถวขอบฉากก่อน ไป นี่เพื่อนๆรู้ไหมว่ามีหลายๆคอมเมนต์บอกฉันมาว่าเจ้า marker เนี่ยไม่ได้อยู่แค่ตามฉากต่างๆเท่านั้นนะ
อะไร
มันยังอยู่ตามซอกตามหลืบ
ฮะ
แล้วก็อยู่ทางแบบหุบเหวด้วย
เฮ้ย
ใช่เหรอ
วันนี้เนี่ยเราจะลองดูตามขอบ map ว่ามันมีมาโอ้โห เฮ้ยเห็นได้หรือเปล่า
อะไรอะ
เหมือนมีทางให้เรา
อุ้ย
obby เข้าไปด้วยอะ
ไปยังไงนี่
แล้วเราจะไปกันยังไงอะ
นั่นน่ะสิเดี๋ยวใต้ล่างอะมันมีความลับซ่อนอยู่จริงๆด้วย เอ๊ฉันว่าที่นี่เนี่ยมันแปลกๆแล้วนะ เราลองไปเดินดูฝั่งซ้าย เอ๊ะ เดี๋ยว
อะไรเหรอ
นี่อะไร นี่คืออะไร เขาเขียนว่า big จุดๆ big believe
ใหญ่ใหญ่
ตัวนี้ก็คือตัว เนิบ
เฮ้ย
ตัวนี้ก็คือตัว
มีตัวซ่อนตัว
ไงล่ะโอ๊ย ฉันคือหินอ่อน ฉันคือหินอ่อนอย่าสัมผัส
นี่เนี่ย
โอ้โฮ
ฉันอ่อน
สัมผัสหน่อยมาสัมผัส
สัมผัสหน่อย
ไม่เห็นเลยมั้ง
หน่อย
ไม่น
อู้อู้อู้
นี่หนูสัมผัสเรียบร้อย
ะ
อู้อู้
ทาดานและนี่ก็คือเจ้าแทน marker แหม แหมทำตัวเป็นหินอ่อนหลบซ่อน
อุ้ยเจ๊แป้งเดี๋ยวก่อน
เฮ้ย
อะอะไรหรอปัง
ข้างบนนั้นมีสีชมพูด้วยอะ
โอ้โห ใช่
ทุกคน
ว่าไง
ว่าไง
ทางนี้มีที่เปล
โอ้โห
เฮ้ยมันขึ้นไปได้จริงๆ
เปลนไปไหนอะ
ตายหวานหมู
ด้วย
เอาล่ะฉันจะคอยดูว่า <laughs> ฉัน
โอ้ยแล้วมัน แล้วโอ้มันงะโอ้
โอ้โห
คอยดูคนโดนพัดก่อน
ไปยังไงวะเนี่ย
ตอนนี้พี่ไม้ขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับ
โอ้โห
ว่าไงอ่ะ
โอ้โฮมันเร็วอะมันเร็วเกินไปหรือ
มันเร็วมากนะ
พวกนายกระจอกพวกนายกระจอกดูปังดิปังไปถึงแบบจุดเส้นชัยแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกเราเดิน
เปล่า อุ๊ย
อุ้ยเอามาหยุดได้นี่ทำไมมันหยุดอ่ะ
ไถได้เลยเดินไถได้เลย
โอเคโอเคเดินถ่ายเลยนะ
เดินถ่ายเลยเดินถ่ายเลยหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
เอ้
โอ๊ย
ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ๊ย
สู้สู้
เฮ้ยเฮ้ย
โอ๊ย
เจ๊สู้
เฮ้ย
โดนตกอีกแล้ว
สู้
โอ้ยไม่ใช่ง่ายๆนะเนี่ยอันเนี้ยฮะ
ฉัน ฉันเกือบได้แล้วเมื่อกี้ทริคคืออะไรรู้ไหม
ฉันก็เกือบได้แล้วเหมือนกันเราต้องเดินไปอย่าหยุดอย่าหยุดยั้งเฮ้ยแล้วก็โอ้โห
อ๋อ เฮ้ย เจ๊โคตรเก่ง
นี่ก็คือ
อ๋อ
flower marker ดอกไม้ปากกาจู
เจ๊มานี่ก่อนมานี่ก่อน
ทำไมนายเก่งจัง
ใครอยากได้แบบฉันเนี่ยต้องใช้ความเร็วไหนหรอ
ตรงกระบองเพชรตรงนี้ก็มี นี่กระบองเพชรอันนี้นี่เอาอันนี้ดีกว่าหนูไม่เอาแล้วข้างบนอะ
มันมาแอบซ่อนอยู่
โอ้โห
เอาแล้วฟลาเวอร์
เจ้าตัวนี้ตลกมากเลยอะแฝงตัวอยู่ในกระบองเพชรแหมเนียนมากมั้งเขียวก็เขียวไม่ใช่เขียวเดิมแล้วเนี่ยนี่มันเขียวอ่อนซี
เออ
เดี๋ยว่ก่อนนะแป้ง
ฮะ
อืม
นายว่าสระน้ำมันมีรอยมันมีหน้าตาไหม
ว่าไง มันดูเหมือนมันละลายหรือเปล่าเนี่ยอากาศมันอาจจะร้อนเพราะตอนนี้มันอยู่ในพีระมิดไงลองจับมาดูสิเอ๊บ
มัน เฮ้ยเจ้า
เฮ้ยโอ้โห
ลิควิดโอ้โหเอานั่งเฉยเลย
ฮึบ
ได้เป็นลิควิดครับผม
เอาทำไมเราต้องอาบน้ำ
อาบน้ำที่เต็มด้วยหมึกปากกาสุดเน่า เอ้
<laughs>
เฮ้ยสวัสดี
พวกเรา <laughs> ตอนนี้พวกเรากำลังออนเซ็นอยู่
ร้อนไหม
ลอยเหรอ่ะ
เออ
เราขึ้นไปดูบนพีระมิดสิอาจจะเจออะไรแปลกๆก็ได้นะ
มีอะไรไหม
มองซ้ายมองขวาในนี้เนี่ยไม่มีอะไรนอกจากบอลลูนฉันเชื่อว่าบนบอลลูนนั่นน่ะจะต้องมีของอย่างแน่นอนเลยอะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
แล้วเราจะขึ้นไงอะ
อะไรอะ
พี่ไม้ไปไหนอะ
อะไร
เอา
พี่ไม้หล่นตรงนี้
ผมหล่นเข้ามาในพีระมิดแล้วได้
หล่นเข้ามา
แสดงว่าในพีระมิดก็จะมีเฮ้ย
แซลมอน
แซลมอน
สวัสดีฉันคือฟาโรห์ที่อาศัยอยู่ที่นี่นี่มันปากกาหมึกเมจิกที่มีชื่อว่าเดี๋ยวนะ
อุ้ย
มันมาอยู่ในนี้ได้ไงแซลมอน
แซลมอน
แต่
แล้วมันแซลมอนยังไง
แล้วแซลมอนมันอยู่อะไรตรงเนี้ย
เออ
พอดีว่าฉันข้ามผ่านน้ำแม่น้ำมาเพื่อจะมาวางไข่แล้วก็วางไข่ไกลเกินไปโอ้โหวางบนพีระมิด
โอ้โห วางไข่อะไรในพีระมิด
เอาเดี๋ยว
เลยเหรอ
เอาเดี๋ยว
อะไรอะ
ผมหลงเข้ามาที่ไหนกันแล้วล่ะ
เฮ้ย
ทำไมขยันหลงจังวะ
พีระมิดยังมีความลับอยู่อีกเหรอ
อุ้ย นี่คุณอยู่นี่เดินมาเอา
เอ๊ะหรือว่า
เอาคุณหลอกดาว
ยังไง
ไปไม่ได้แล้ว
คุณหลอกดาว
ไม่ได้หลอกเมื่อกี้มันวับว่ะ
อุ้ยตรงมุมตรงมุม
งง เออตรงมุมป่ะนี่ไงตรงมุมตรงมุม
ตรงมุมหินที่มัน มุมหินที่มัน
อ๋อตรงนี้
เอ้ย
หายไปอะ
เหรอ เอ้ย
อุ้ย
ตรงนี้อะนะ
เข้ามาแล้ว
โอ๊ยอุ๊ย
เออ งงไหม
ฮ่าฮ่าถ้าอยากได้ข้าละโกต้องผ่านดาบพวกนี้ไปก่อนเพลงดาบ
โอ้ โหผ่านเนี่ยโอ้โหหัวขาด
ชิโมผ่านไปได้นะแต่ตัวนายอ่ะมันกระจายหายไป
มันติดหูฟัง
มันคือออบบี้นะ
หมดเลย ใช่ใช่ใช่
ยังไง
ฉันว่าเราใช้แขนข้างดีกว่า
ไปยังไงอะ Jubjangch นำ Jubjangch นำ
นี่
ฮิป อุ้ย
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 หัวหลุดไปเลย
หัวโล้นเลย
ปาโท
เฮ้ย เฮ้ย นี่มาแล้วใช้ด้านข้างจูบ
เฮ้ยแป้งได้ว่ะ
Vermilion
เฮ้ย
Vermilion marker เป็นสีแดงฉานซึ่งบอกเลยว่าไม่ใช่แดงธรรมดานี่มันคือแดงเลือดของ
ว้าว
Jubjangch กับพี่โมยังไงล่ะนั่นเห็นฉันเห็นแล้ว
ฉันตายเป็นว่าเล่นเลยครับ
เลือดปางด้วย
ตายรัวๆ
จะบอกว่า
ยากมากเลยอะ
จะบอกว่าที่เราตุยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ดาบมันโดนหูฟัง
เดี๋ยวเราจะบอกวิธีการ
ฮะโดนหูฟังหูฟัง
ทำไมหูฟังใหญ่อ่ะ
ง่าย
ควาย
ยังไงยังไง
ๆนี่คุณมาทางขวา
เนี่ยเหรอ
นี่กระโดดผ่านทางช้างตรงเนี้ย
ไหนไหน
ขวาสุดเลยคุณไปชิดกำแพงเลย
ฮึบ
อ่ะ
อุ้ยคุณ
โดนหัวเด็กตาย
เดี๋ยวนี้อันนี้โดนนะ
เอ้า
ขวาสุดขวาสุดอึ๊บ
ขวา
โอ้โหฉันไม่โดนดาบสักนิด
อย่าโดนดับนะอย่าโดนดับนะ
ห้ามโดนดาบห้ามโดนดาบ
ฉันไม่ทันโดนเลยอ่ะ
ปางไกลไปปาง
จังเลยนะ
ฉันว่านะอันนี้มันอาจจะไม่เหมาะสมกับฉัน
โอ้ยกว่าจะทำการเรียงตัวเองแล้วก็ติดเกาเสร็จเรียบร้อยกลายเป็นคนได้นี่ใช้เวลานานเชียว
เออ
เข้ามาในพีระมิดครับผมด้านในนี่ก็จะเป็นซากโบราณสถานแบบดึกดำบรรพ์โอ้ยเมื่อกี้ฉันเห็นขาคนด้วยเอ้ยขาฉันเองอ่ะคุณอาร์มทำไมคุณทำแบบนี้ล่ะเนี่ยมองซ้ายมองขวามีอะไรซ่อนอยู่ไหม
ไหน เฮ้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งขึ้นไป
ทางนี้ทางนี้ทุกคน
ตรงนี้มันมีร่อง
โอ้โอ้
เออใช่ใช่
หันข้างเข้ามา
ลอง
ต้องทำแมวเข้าไปอะ
ข้างเหรอเอ้ยนี่ไงเจอแล้ว
เอาแมวพี่
โอ้โห ที่นี่อยู่ในพีระมิดมานานฉันคือเจ้าแห่งทราย
Sand marker
แซน marker ได้ใหม่แล้ว
และตอนนี้เรากลับไป
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้ก็ไปได้อะเจ๊แป้งอันนี้ไปได้ด้วยอะ
ที่เดิม กลับไม่ได้อะต้องกลับทางนี้เหรอ
มีอะไรไหม
ตรงนี้ฉันว่าไม่มีอะไรนะ
แต่มันไม่มีอะไรอะ
เอาโล่งเลย
จะเป็นที่สำหรับหลอกอะหลอกคนแบบเรา
ไกล
กดปุ่มไม่ได้งั้นตอนนี้เราต้องอาศัยการ obby ขั้นเทพ
โอเค
มา
สอง
Jubjangch กระโดดมาทางพวกฉัน
สาม
มานี่มานี่
มาตรงหนู
โอเคโอเคเรียบร้อยแล้ว
พี่โมกระโดดมาทางพวกเรา
ว้าย มันตกมาอีกแล้วอ่ะ
อุ้ย
ฮึบ
เอาพี่เหรอฮึบ
ฮึบ
ฮึบ
ไม่นะ
กระจอกนะ
โอ้ Temple Marker ดึกดำบรรพ์ยังต้องแพ้ไอ้พวกกระโดด obby
อี วู้ฮู้
ยูฮู
ฮ่าฮ่า
วู้ฮู
ได้มาอีก้อันแล้ว
แต่เอาจริงๆป้านายไม่เหมือน Temple เลยอะ
โอ้
นายเหมือนกับแบบก้อนอิฐแถวบ้านฉันน่ะที่เขากำลังก่อสร้างอยู่
จริง
โธ่พูดซะเสียเชียวนี่ฉันดึกดำบรรพ์นะเฟลยไปแล้วดีกว่า ลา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 เท่ากับว่าตรงนี้เนี่ยเราเก็บออกมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราไปดูโซนด้านนอกในโซนต้นไม้ฉันจำได้ว่าก่อนหน้านี้เราเห็นผึ้งอยู่บนต้นไม้จำได้เปล่า
จำ
เฮ้ยจำ
อ๋อใช
ได้จำได้
ได้
่
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มาแล้วมาแล้ว
ที่นี่เนี่ยมีทั้งภูเขาอุ้ยฉันเห็นมีตัวอะไรก็ไม่รู้อยู่ตรงภูเขาด้วยนิดหน่อยแล้วก็มีบ้านคนกับตรงนี้นี่ไงเจอแล้ว
อุ้ย
ยังไงพึ่ง
แว ว น้ำยาวน้ำผึ้งของฉันไป
นั่นพึ่งเหรอนะยาวมาก
ฉันว่ามันดูแปลกๆนะนายนี่ไม่ใช่ผึ้งอะนายเหมือนท่อของรถแต่งมากกว่าเนี่ย
เออ
แล้วได้มาแล้วครับผม
เหมือนโชครถยนต์
B marker แล้วก็บนต้นไม้อะที่มันมีสีเขียวเราต้องหาทางที่จะปีนขึ้นไปเอ้ยมีตัวหนึ่งอยู่บนหลังคาสีแดงเห็นป่ะ
เอ้ยจริงนอนอาบแดดเหรอ
ไหนอะ
นั่นน่ะ
โอ้โหแล้วจะไปยังไงล่ะน่ะ
มองทางฉันมองทางฉันโอ้โหย
นอนอาบแดดนะ
หนูคิดว่าต้องขึ้นตรงนี้หรือเปล่าเจ๊แป้งนี่ทางนี้
อาบแสดงเชียว มาช่วยกันหาทางขึ้นให้เรียบร้อยเออจะ
ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
เฮ้ย นี่ไง
ฝั่งนี้ดีกว่าฝั่งนี้ง่ายกว่าปั๊บ ปั๊บ
โอ้โฮ
เอาละ
ตีนูตานีนู
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอ้เขียวไอ้เขียวนู่นไอ้เขียวนู่น
ตานี
เราค่อยๆเริ่มจากเถาวัลย์อันแรก แล้วก็ต่อไปที่เถาวัลย์อันที่สองเฮ้ย
เฮ้อ
เ
อู้
เกือบเกือบเกือบ
ออ
พี่ไม้เป็นผู้นำทาง
อุ๊ยเสียว
ตกลงมา
อา ตกตามเจ้เลย
ไอ้เขียว
ได้ยังได้ยังข้างในอ่ะ
มาแล้วฉันจะถึงแล้วเนี่ยเจ๊แป้ง
ฮึบรอฉันแป๊บนึงฉันเอาซิมบ้าไปเก็บมา
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยมันรั้งอ้อ มันรั้ง
<laughs> รังเป้า
เออรัง
มันรั้ง
โอ้ ไหนก็ค่อยๆไปสิปะโถเอ้ยค่อยๆกระดึบขึ้นไป
โอเค
ทุกคนแล้วเขาไปทางนู้นกันหมดเลยเรามาผิดทางแล้วล่ะ
ไม่จริงนี่ไง marker สีเขียวอยู่ตรงพี่ไม้เนี่ย
พี่มาต้อง
มีถาวันมามีถาวันมา
ไปดูแล้วมันไปจุดพี่โมเออจึ๊บ
อ่า อ่า
ตามด้วยจุดกลาง
เอาแล้วมาตรงผมทำไม
มาหาหนูมาหาหนู
เราไปได้ใช่ไหมตรงเนี้ย
ไปได้ไปได้
มาได้เจ๊
ได้
ไปได้
โอ้
เออ
เออขึ้นมาเลย
ย แล้ว marker ล่ะ
จุดสุดท้าย จุดสุดท้ายอยู่นี่ทางนี้ทางนี้
ตรงพี่ไหม
อยู่ตรงพี่ไม้
เย้ ขอสัมผัสได้ไหมจ๊ะอย่ามาทะลึ่งเบเบ้
เอ๊ะมีเล่นด้วย
เย้
เฮ้ยแล้วลง
เจ้า
ได้แล้
มาทำไมอะ
ใบไม้
วนี่ก็คือใบไม้ marker โอ้ยไปอยู่ฉันเนียนเชียวฉันกระโดดจนตัวชาหมดแล้วเนี่ยหลังคาฝั่งนี้มีหรือเปล่าเตาไฟระอุเลย
โอ้
marker น่าจะอยู่ไม่ได้หรอมั้ง
น่าจะละลายก่อนนะ
เราอะไรมามั่นใจ
ก็
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยปัง
อ้าว
อะไร
มีจริง
บนในนี้มี
บนปล่องไฟเลย
ใช่
เออหนูเจออีกอันนึงเพราะว่าหนูเผลอหล่นลงมามันเป็นกล่องเหลือง
นี่มันใสแป๋วเลยตัวนี้ก็คือ smoke marker โอ
อุ๊ย
งูจะมาก็
้
หน้าควัน
ควัน
นี่มันควันแสนฟรุ้งฟริ้ง
หนูไปด้วยหนูไปด้วยรอด้วย
อยู่ในปล่องควัน
ตลก
เฮ้ยเมื่อกี้หนูไปหลงในที่อื่นมาดิเจ๊แป้ง
เฮ้ยเราเจอ marker หรือเปล่า
เจอเป็น marker ราคาแพง
อุ้ยพาไปเร็วพาไปเร็วพาไปเร็ว
เฮ้ยราคาแพงเหรอ
เอามาใช่
เฮ้ยไอ้กิ่งปิ้ว
อ่ะ
<laughs>
ไอ้ทุกคนกิ่ง
พวกเราสลบ
อุ้ย
เป็นลม
หน้าความ
จอเธอไม่กิ้งอะเธอกลายเป็นหม้อชาบู
เฮ้ยอะไรเนี่ยฉันออกมาอีกแล้ว
มา เรารีบหนีพี่แจงกันเถอะ
ปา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 
ฉันโดนอาถรรพ์น่ะฉันไปไม่อ้า
อ่ะ
ทางนี้ทางนี้ทุกคน
ว่าปางจะเจอของดีเท่าแล้วไหนอะ
ฮึบ
อะไรอะ
อ้าว
ลงมาเร็ว
อันนี้คือ อ๋อด้านล่างตรงนี้มีเหรอ
หูดูโห
โอ้
อู้ใครนี่
โอ
อะไรอ่ะ
้
marker สีเหลือง
เหลืองอ๋อยอีกแล้ว
ทำไมมันเหลืองอ๋อยอะแล้วมันคือตัวอะไรที่มันอยู่ในนี้นี่ก็คือสี
ไม่ใช่
อู้
ทอง
อุ้ยโกลเด้น
marker ราคาแพงยังไงล่ะ
สุดยอดปางสุดยอ
สุดยอดสุด
ด
ใช่
ยอด
อุ้ย
บังเอิญล้วน
บังเอิญตกมาใช่ไหม
ๆใช
ฉันจะลอง่เดินตามขอบบ้านแถ วนี้ดูนะเผื่อว่าจะมีความลับหรืออะไรอยู่ เอ๊ะ เอ๊ะ
เฮ้ย
เฮ้ย เอ้ยพวกนายดูข้างล่างนั่นสิ ข้างล่างเหรอโอ้โหหวาดเสียวน่าดูเลยนะเนี่ย
อะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรเลย
รู้สึกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยหน้ามันจะบึ้งสุดๆไปเลยอ่ะดูดิ
โอ้ใช่มันกำลังจะฆ่าตัวตายหรือเปล่า
เออมันดูเศร้าๆนะ
นี่พวกนายช่วยทำให้หน้าบึ้งๆของฉันเนี่ยมันกลับกลายเป็นยิ้มสดใสหน่อยได้ไหม ยิ้มสดใสเหรอแบบไหนอะแบบพวกฉันหรือเปล่าเนี่ยแบบ Jubjangch อะยิ้มเหล็กดาด
ใช่สดใสอี
ทำยังไงอ่ะ
นี่ฉันก็ยิ้มสดใสเหมือนกันนะดูสิ เอาละและวิธีการทำนี่ก็ง่ายมากๆเลยเพียงแค่เราเนี่ยเอาเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
ใครบางคนหล่นลงไปตรงนั้น
ตกตกใจ
แค่เราเนี่ยเปลี่ยนหน้าให้กลายเป็นยิ้มแฉ่งให้คล้ายๆกับอันนี้แต่แค่เปลี่ยนหน้าบึ้งเป็นหน้ายิ้มเดี๋ยวแป๊บนึงนะฉันจะมอบความฟรุ้งฟริ้งให้กับนายเองใช่แล้วรอสักครู่ เตรียมตัวรับความสดใส
เงี้ย
ชวิง
ฮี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 ฮ
ยิ้มอยู่นะ
ทุกคนียิ้มอย่างมีความสุขแล้วพี่ไม้ยิ้มแล้วใช่ไหม
ยิ้มอยู่ข้างในครับ
โอเค หน้านายดูใสซื่อบริสุทธิ์มากเลยงั้นเอาละเอาไหมฉันจะดีๆไอ้เจ้า marker เย้
ยาฮู
หนูได้ยัง
ฉันได้มาแล้วสำหรับ Winning Marker เป็นแค่
ว้าว
เย
เราเปลี่ยนหน้าสดใสที่
มีเสียงเย่ด้วย
้
ว่า The Winning Smile เราก็จะสามารถที่จะได้ marker ตัวนี้ขึ้นมาครับผ
ฉันอยากรู้ว่าตัวนี้มันอยู่ใน
ม
เอ้า
เอ้า
อ้าว
ฉันตกลงไปไม่มีใครช่วยฉันเลยเนี่ยพวกนายเป็นเพื่อนแย่มาก
ก็เธอตกแบบมีความสุขอ่ะน่า
เอ้าแล้วฉันจะช่วยยังไงอะ
มีความสุขว่าอะไรกันเล่าเอ๊ะแล้วนี่ก้อนอะไรกันเนี่ยเขาบอ
มีความสุข
อะไรเหรอ
ไม่รู้อะ
กว่าเหมือน
พวกเขาจะตัดสินชะตากรรมของคุณ
ตัดสินชะตา เขาบอกว่าพวกเขาจะตัดสินชะตากรรมของคุณเฮ้ยใน
ในข้างหลังมี
ห้องนี้แน่ๆเลย
ที่ใส่รหัสแป้ง
ใช
โอ้โห่ แล้วเราจะรู้ไหมเนี่ยว่ามันรหัสคืออะไร
นั่นน่ะดี
เดี๋ยวฉันขอใช้หมอก่อนติ๊กนั่งมาที่ติ๊ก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 ปิ๊ง
เอ้า
ฉันได้รหัสมาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเร็วไปหรือเปล่า
รหัสก็คือนี่เลย L5L P D N N N ปึ้ง
อ้า
เรียบร้อยแล้วโอ้โห อุ้ย
อะไรอ่ะ
ทุกคนดูด้านล่างดิมันมีโทเทมแปลกๆที่มีหัวนูบสองอันใต้ล่างนี้งอกขึ้นมาแล้วครับ
เฮ้ย
เออจริง
ตัวอะไร
ผม
ด้วยอะแล้วเราจะลงยังไงอะเนี่ย
เดี๋ยวหนู
อึบ
ค่อยนะ
ขอใส่ด้วย
อึบ
ค่อยนะมันต้องกระโดดแล้วย้อยกระโดดย้อย1 2 3เอ้ยจะ
อ้า
ย้อยย้อยย้อย
ไม่ย้อยแล้ว
ปะโถ
<laughs>
ฉันตาย
แอลอะไรนะ
ไม่รอ
กระโดดย้อย
เอ๊บ
โอ้ยปางสุดยอด
เฮ้ยได้เว้ย
เรียบร้อย
พี่ไม้สุดยอด
อะ
Jubjangch Jubjangch
อะ
พี่แจงสู้
เนี่ยผมโดดขึ้นได้ด้วยโดดขึ้นได้ด้วย
ได้แล้วได้แล้ว
ตายดีกว่าเอ๊ะ
นี่หนูขึ้นได้ด้วย แป๊บนึงนะ
กลับมาที่โซนต้นไม้อีกครั้งหนึ่งฉันว่าในนี้เนี่ยมันดูน่าจะมีอย่างอื่นมากกว่านั้นนะเพราะว่าโซนนี้มันเป็นโซนที่ใหญ่มากอุ้ย
ใช่
นี่เขาบอกว่า Workship The Purple Square มันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มารู้
Warship the Purple Square
อุ้ย
ไปดิ อุ้ย
มันคือ Worship the Purple Square มันคืออะไรอ่ะเราก็ไปดูอุ๊ย เอ้ย นี่คือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
นี่
ใครกันน่ะ
ไปเลยละกัน
คือที่นี่นายจะได้รับ สีม่วง1 EA
อุ้ยมันเป็น
อ๋อ
อู้หอมหอมหอม
ลาเวนเดอร์ marker อู้
โอ้มันเป็นดอกลาเวนเดอร์สุดหอมฉุยได้มาเรียบร้อยแล้วต่อไปให้ดูตามพวกซอกเอ้ยตรงนี้มีน้ำตกพี่โม่
โอ้แล้วตกตกโอ้ตกตกเอ้ยมีรูมีรู
ระวังตกนะระวังตกน้ำนะ
เฮ้ยมีรูมีรูมีรูแป้ง
เฮ้ย
มีรูมีรู
มีฉันเห็น
เห็นป่ะสีแปลกๆ
โอ้โหต้องใช้วิธีการอีกแล้วไถหน้า
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ล่วงยาว
โอ้โหไม่ได้อ่ะ
ตรงๆนะว่าอันเนี้ยความยากระดับ10เลย
เออ
<laughs> ต้องเป็นอย่างนี้ ฮันแน่
เฮ้ย แล้วจะหันมา
<laughs> แล้วเอาน้องมารับแล้วกันมีหัวงูเห็นไหม
<laughs>
โอ้ยพี่ไม้อย่าบังทางดิ
เนี่ยเอาน้องโผล่มา
ฉันว่าเราเหยียบพี่ไม้ได้ไหมอ่ะเออพี่ไม้ นายยื่นตัวออกมาให้เพื่อนๆเหยียบ้ดิ
มันเหยียบไม่ได อะ
มันเหยียบไม่ได้พี่มันทะลุเมื่อกี้มันพี่ไม้มันบังแล้วเรามองไม่เห็น
โอ้ยชั่ว
นายเห็นหัวหนอนแล้วไหม สิวอะ
ได้แล้วเข้ามาได้แล้ว
เฮ้ยรอฉันด้วยรอฉันด้วย
อุ้ย marker อะไรหน้าตาตลกชะมัด
เดี๋ยวแป๊บนึงนะฉันขออนุญาตเฮ้ยโอ้โหพี่โมเกือบพี่โมเกือบจะ
เฮ้ย ทำไมมันติดวะ
ยัง
ลุ้นน่ะ
กระโดดก่อนกระโดดแล้วค่อยๆ
โอ้โหไม่ผ่านอีกแล้ว ฉันเหนื่อยแล้วนะ ไม่เอาแล้วก็ได้ marker
ฉันกลัวฉันกลัว
แป้งอย่าเดินลงดิกระโดดกระโดด กระโดดแล้วเอาหน้าไถเข้าไป
มันน่ารักมากเลยนะพี่แจง
มันต้องเปิดวิ่งหรือปิดวิ่งวะ
เฮ้ยโอ้ทุนตุรุน ยินดีต้อนรับครับผม
อุ้ย ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
นี่มันคือหลอดเมาส์สเปรย์
ยอด
ที่สำหรับเอาไว้พ่นปากตอนที่พวกเราเจ็บคอหรือเปล่า
อ๋อใช่ใช่ใช่
ใช่ มันคือบอนดี้โซ marker
ยิว
เย้
นั่นมีแล้วนะ
เราต้องค่อยๆหาไปเรื่อยๆรู้สึกว่าโซนต้นไม้ต้นนี้เนี่ยเราก็จะหาครบเรียบร้อยแล้วเฮ้ยทุกคนมันยังมีป่าอีกฝั่งหนึ่งนี่นะนี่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 อุ้ย
อะไร
ไหนอะ
ไหนอะ
แน่ ไม่นะอย่าริอาจสัมผัสฉันเลย
เอออย่างเนียนอะ
อะไรอ่ะ
ดูดิส
เฮ้ยิ
นี่แน่
ซ่อนตัวอะไรน่ะ
ร้อยจู
โห
ร็อก marker
marker หิน
เย่
เรียนกันไปเปล่าอันนี้คืออะไรอ่ะที่ล็อกจักรยานเหรอหรือซี่โครง
ฉันว่าเอ้ยมันเป็นซี่โครงของสัตว์ร้าย
เอ้า
ว่าหลุมศพหรือเปล่า
เดี๋ยว
ฮะ
เฮ้ยดูดิ
อะไรอะ
อะไรหรอพี่ไม้โอ้
บนพื้น
เฮ้ยนี่ไงโคตรเนียน
มันพรางตัว
อุ้ยเนียนจริงอันเนี้ย
เฮ้ย
พรางตัว
โคตรยากgrass marker
ผมไม่เห็นเลยผมเดินผ่านแล้วก็หยิบเฉยเลย
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยฉันเกือบตกลงไปเลยนะ ฝั่งนี้มีทางเอ๊ะ อะเด
เอาจ้าเอ
ไม้สักอย่างเราจะต้องเก็บตัว
๋
นี่ไม่ใช่
เฮ้ย
marker นะนี่คือ ไม้ที่ร่อนออกมา <laughs> ดูมันดิมันซ่อนตัวอยู่ในต้นไม้นี่นะ wood marker
เฮ้ย marker ไม้
น่ารักอ่ะ
ฝั่งนี้ก็เหมือนจะมีทางให้เราขึ้นด้วยนะอาจจะเป็นทางขึ้นที่เชื่อมกับฝั่งเมื่อกี้ก็ได้ไม่ต้องขึ้นไปหรอก
เย้
อืม
มั้งข้างล่างมีอะไรไหมลองเช็คก่อน
นี่เหรอ
ไม่เห็นนะ
อุ้ย
ปึ๊บปึ๊บ เห็นรากไม้
ไม่มีแล้วนะ
เป็นไรชาโม
อย่างชัดเจน งั้นพวกเราขึ้นไปด้านบนเลยละกัน
ปะปะปะ
อุ้ย
ได้เลย
โอ้โห เฮ้ยฉันเห็นปุ่มมีปุ่มสีสีเหมือนเป็นปุ่มสีเหลืองลองกดดูตึ๊ก เอ๊ะ มีประตูลับออกมาไหมอะทุกคน
ตุ่มอะไรอีกแล้ว
ไม่เห็นจะมีอะไรเลยนะ
เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ย
อ้าว
อุ้ยอุ้ย
มีเฮ้ย ยังไงสิพวกเรา นี่คือโค้ดอะไรอะได้โปรดเถอะขอเราจุ้มหน่อยนี่ Black Marker
marker สีดำ
ถ้าเกิดว่าเราใส่โค้ดได้แล้วแล้วก็มันอาจจะแบบได้อะไรแปลกๆก็ได้นะ
black หรือเปล่า
เออ black ปะ
Black เหรอ
ลองใส่คำว่า black ดูไหม
โอเค BLACK Enter
No.
ไม่ใช่
ผิด
ลองใส่คำว่า zbingz ดูไหม
ใช่เหรอ
ZBINGZ พึ่งแอดแอดยิ่งไม่ใช่เขาไปใหญ่
เออไม่รู้แล้วอ่ะ
แล้วมันคืออะไรหรือว่าคำว่า marker
มันใส่คำว่าอะไรดีอะ Dead ไหม DEAD แอดแอดไม่ใช่ marker ล่ะ MARK
ไม่ได้ไม่ได้
R แอดแอด เฮ้ยแล้วนี่มันคือรหัสอะไรอะฉันอยากได้รหัสอะ
ยากจัง
ไม่รู้เลย
enter หรือเปล่าอ่ะ
นี่ได้โปรดได้โปรดเอารหัสให้พวกเราด้วยเถอะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว
เฮ้อเฮ้อเฮ้ยพวกเราใส่แบบจนพรุนไปหมดแล้วเอาจริงๆนะเลือดที่มือของฉันเนี่ยแทบจะออกมาแล้วนะเนี่ย
อ่ะ
เอาล่ะตอนนี้ฉันได้แล้วครับผมวิธีการใส่ก็คือเราต้องใส่คำว่า Mr. Marker Maker
โอ้โห
Enter
ยาวมาก
R M
ว้าว
A R K E R M A K E R
Enter
Enter ถูกต้องรหัสถูกต้องเฮ้ยมีทางลับงอกออกมาด้วยทุกคนดูนี่
รออะไรล่ะลงไปดิอ้าว
เฮ้ย
ลงเฮ้ย
ไปกัน
โอ
พวกแก้มาได้ไงเนี่ยฉันอุตส่าห์ตั้งรหัสผ่านไว้ยากสุดๆเลย
โอ้ โอ้โหตัวอะไรเนี่ย
นี่คือกาน้ำเหรอเนี่ย โอ้ ใช่
แล้วทำอะไรไม่เห็นได้
Teapot
แล้วนี่คือ Teapot Marker
เลยอ่ะอ๋อได้แล้ว อู้
ไหนดู
หรือว่าเรียกสั้นๆว่าเป็นกาน้ำชานั่นเอง
อุ้ย ดูลึกลับมากอ่ะ
ใช
โอ้ที่ teapot นี่ระดับ
่
insane เลยนะ
ใช่
จริงเหรอ
ยังมาก
โอ้นายดูลายของมันดิลายของมันเนี่ยยังกับตารางหุ้นเนี่ย
เดี๋ยว
เออ
มีขีดเขียวขีดฟ้าขีด
ผันผวน
ดู
มาทางนี้เถอะ
แดงขีดดำ
ดูแล้วเครียดจัง
ไป
ไปไปไป
ที่อื่นต่ออุ๊ยเจ๊แป้ง
เฮ้ยมีไข่
ใครอ่ะ
ไข่ของใครอ่ะ
เข้าไปกันมะ
อุ้ย
ฮึบอุ้ย
โอ
เฮ้ย้
อุ้ยลูกๆจ๋า นอนกันนะจ้าลูกๆนี่หน้าตามันคล้ายๆกับไก่เลย
เออเหมือนไก่ป่ะ
โอ้
มันคือเราต้องช่วยเขาหรือเปล่าอ่ะ
แล้วเราต้องทำยังไงอะเรากดไปที่ลูกก็ไม่ได้พี่โม่มันว่าไงมั่ง
บอกว่าขอบคุณมากเนี่ยที่หาลูกให้เจอ
อ่ะ
อะฉันยังไม่ได้หาเลย
อ้าว
เออ
แต่ไม่รู้ว่าเขาบอกว่าเขาหาลูกเราเจอแล้วอ่ะเก็บเขาไปได้เลยเอาเก็บ
เอาเก็บแล้วกัน
เก็บอ้าว ฉันได้มาเหมือนกันน่ะ
อืม
Big Orange Marker เจ้าตัวนี้เป็นไก่ที่กำลังกกไข่นะคะไม่สิกกลูกน้อยอยู่ในนี้เลยไม่แน่ใจว่านี่คือลูกเขาหรือว่าเป็นหนอนที่เขาเอามากินเองมากกว่า
อืม หนอนแหละ
นี่หนอนแล้วเนี่ย
ไปเถอะ ข้างบนนี้เหมือนจะมีอีกนะเจ้นี่นี่นี่
ไปกันต่อนี่ฉันเห็นหึงเห็นไหมถ้าเราซูมแมปออกมาเนี่ยจะเห็นมีตัวสีน้ำตาลอยู่ด้านในด้วย
อุ้ย ตรงนี้หนูเจอแล้ว
ขึ้นไงอ่ะขึ้นไงก่อน
ขึ้นยังไงอะ
อ๋อ
กระโดดเรื่อยๆเลย
ค้างไว้ค้างไว้มามา
เฮ้ย
มาแล้วเอาตรงนี้อีกหนึ่งอัน brown marker
เจ้า marker น้ำตาล
ติ๋ง
สุดยอดสุดยอด
ถึงแม้ว่าพวกเราจะหาปริศนาได้เยอะแล้วนะแต่ว่าบางตัวเนี่ยมันจำเป็นจะต้องคุยแล้วก็ช่วยเขาแก้ไขทำ
เออ
quest อะไรอย่างเงี้ยเราถึงจะได้
ใช่
mark มาเนาะ ขึ้นไปบนยอดเขาดีกว่า
ทางนี้มันไปได้ด้วยแฮะ
ใช่ใช่ใช่
อุ้ยปีน
ตรงนี้มัน
เฮ้ย
ได้ด้วย
มีกระดูกเต็ม
ทาง
ตอนนี้มีที่ปีน
เลย
เฮ้ย
ปีนดิฮะรออะไร
ไอ้พวกนายมานี่ก่อน
เออ
อืม
อะไรอะ
ใช่ตรงนี้
ดูนี่สิเห็นอะไรใสๆปะ
ใส
ไหน
ไหนอะ
ใส
เนี่ยมีอะไรใสๆอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไม่มี
เออมี
นี่ตรงท้องฟ้านายมองดีๆ
เฮ้ยใช่ใช่เป็นบันไดหรือเปล่า
เฮ้ยเออว่ะ
ฉัน
เออว่ะ
ฉันจะลองดูนะ
เฮ้ย
ไป Jubjangch
สะพานไม้เหรอ
สู้
เฮ้ย
เฮ้ย Jubjangch ลอยได้
ว้า
อู้
อ้าว
ว
เออพี่ไม้ลอยไม่ได้
เอ้า
มันสุดตรงนี้มันสุดตรงนี้อะ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆอ้าว
มันสุดแล้ว
หนุ่มไปถึง
สุดแล้วเราต้องทำไงต่ออ่ะ
ตอนนี้เรายืนกันเป็นไททานิกเลยอะ
หลอกลวงอ่ะ
ตกลงออกไปทำอะไรกัน
ปลายเท้าเนี่ยมันมี marker หลิมๆอยู่ตรงนั้นเห็นปะ
แต่ประเด็นคือเราจะไปยังไงอะทางมันขาดอะไม่ใช่นายลองเดินดิ
มันอาจจะต้องมีปุ่มให้กดแล้วเปิดสะพานอีกหรือเปล่า
เออว่ะ
งั้นพวกเราเดี๋ยวพวกเราค่อยมาหาวิธีนะตรงนี้
ไปไหนทำไมไม่สนใจอันนี้เลยล่ะโครงกระดูก
ไป
marker เนี่ย
ฮะ
เฮ้ยมีเหรอ
ใช่เหรอ โอ้ยอย่างเนียน
Bone marker
แล้วใครจะไปรู้ว่ามันอยู่ตรงนี้อะ
จะมีใครรู้ที่ไหนล่ะมันยากจะตาย
เออมันน่ารักกระต่าย
เอาล่ะตอนนี้ถึงวิธีการปีนขึ้นสู่ยอดเขาโหแล้วปีนอย่างยากอะ
มามามาเช่ามาแล้ว
ไปกันต่อครับไปกันต่อครับ
อืมอะชุบปุ๊บปุ๊บ
มานี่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 
อันนี้ฮะ
ข้างข้างข้าง
ดูซิมีตรงไหนอีกหรือเปล่า
นี่
ฝั่งนี้
สังเกต
นี่
โอ้โหฉันไม่อยากจะบอกให้พวกนาย
ดีๆอ่า
โอ้โห
แต่ถ้าลงไปอ่ะไกลแน
โอ้โห
่
อ๋อฉันตกเรียบร้อยแล้วอ่ะ
ตกไปนี่
ค่อยค่อยๆเออ
บอกเลยนะ
สวัสดี
เออ
<laughs> Jubjangch เสียงลง
โอ้โหมันจะขึ้นไปยังไงเนี่ย
สวัสดี
<laughs> สวัสดีเพื่อน
ไปเลยไปเลยแป้งไปเลยแป้ง
ข้างล่างไงบ้าง
ไม่ไม่ไม่นายไปก่อน
เอางั้นเหรอ
เออ เอ้ย
<laughs> เสียงว่า
ฉันกล้าจุ่มเลยฉันดูว่านายจะปลอดภัยไหมถ้าเกิดว่านายปีน
เรากำลังพยายามอยู่แป๊บนึง
เอ๊ะ
ผู้นายนี่นะ
สองสาม ไป
เฮ้ยเจ้าโอ้โหแง่
เอาจะเอ้ยด้านข้างด้านข้างได้เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
อย่านะ
ได้
ใจเย็นนะใจเย็นนะเอ้ยขึ้นมาเออ
โอเค
แล้วพวกเราสองคนละป้าเราจะทำยังไงกันดี
หาทางอื่น
ไม่มีมีแค่ทางเดียว
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่ปาหน้าจอแล้วชนข้าง
อุ้ยมาแล้ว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 
เอ อ
เฮ้ย
โอ้ยอย่าตกลงไปนะ
โหสุดยอดเลยอ่ะ
ไม่ตกแน่นอนฉันจะไม่ตก
เราขึ้นมาแล้วตรงนี้เนี่ยก็จะมีบันไดร่องหนแล้วก็เป็นทางให้พวกเรา
ว้าว
โอ้โห
กระโดดลงไปแบบนี้
เฮ้ย
จะมีตกอะไรอีกไหมอ้าว
โอ้โห
โอ้โหแต่ละอันยากๆทั้งนั้นเลย
หลังๆมาคือมันไม่ easy แล้วนะฉันเจอ pink marker
ฉันเอาด้วย
ไปด้านบน
อู้
โอ้นี่มันเทือกเขาเอเวอเรสต์ทุกคน
เฮ้ย ใช่
อู
เราอยู่ในเทือกเขาที่อ้ย่างสูงอ่ะเอ๊ะแต่เดี๋ยวทำไมนะต้นไม้ต้นนี้มันดู
เอ้ย
เฮ้ยทุกคนมันมีข้อความอยู่ตรงนี้ด้วย
เขียว เขาเขียนว่า
เขาว่าไงอะ
ป๊อปคอร์น
Popcorn was here Popcorn เคยมาที่โอ้ยมาเยือน
อ้าว
อ้าว
ป๊อป
Popcorn เคย
มีป๊อปคอร์นเคย
คอร์นเคยมาเยือน
เอ้ย
มาที่นี่เหรอ
เหรอ
พี่แป้งเราสามารถขึ้นไปข้างบนได้นี่ดูสิ
โอ้โห
เฮ้ย
เราขึ้นไปบนแสง
ไหน
โอ้โห
เหนือได้อะ
ได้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 ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
อู้
แต่ว่าเราไม่หาก่อนเหรอว่าตรงนี้มี marker ไหม
เออ
ไม่มีหาแล้วไม่มี
มีไหมอ่ะ
ทุก
ไป
ข้างบน
คน
เจ๊
ไปบนแสงเหนือโอ้โห
เห็น นายเห็น marker หรือยังข้างบนน่ะ
มีและเห็นข้างล่างอีกอันหนึ่งด้วย marker อะ
ใช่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 
โอ้โหเยอะแยะ
อุ้ยแต่ฉันอะไม่มั่นใจเลยว่าฉันกระโดดไปฉันจะตกหรือเปล่า
ถ้าตกเนี่ย
ไปนะไปนะ โอเคเราขึ้นมาบนแสงเหนือแล้ว ว้าว
อย่างแย่เลย
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
จริงๆเราเรียกมันว่าสายลุงได้ไหม
ได้ได้ได้ใส่ลูกก็ได้
ไม่ได้เพราะมันเป็นแสงเหนือ
ตื่นเต้นเกินไปหรือเปล่า
ใช่ฉันไม่อยากคือมันไม่ได้ยากอะแต่มันไม่อยากตกลงไปมันไกลอะ
<laughs>
โอ้รู้สึกเสียวเสียวท้องน้อย
มันไม่ไกลมากหรอกนะ
หวาดเสียวหวาดเสียว
เสียวท้องน้อยมาก
เย้
รอฉัน
<laughs>
Aurora Marker
ด้วย วิ
ออโรรา
ไปยังไงหรอ
ทุกคน
เออสอ
ดูสีของมันสิ มีความเป็นแสงเหนือเขียวชมพูแล้วก็เรืองแสงสวยๆวิ้งวับ
สวยมากเลยอะ
อืม
marker เนี้ย
เหมือนลิปสติกเลยอะ
ใช่
ใช่
ชอบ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 แต่ว่าทุกคนพี่โมบอกว่าด้านล่างเนี่ยมันมีอีกหนึ่งนะ
มีอันลงมานี่ลงมานี่เอ้ยเดี๋ยวมันมายืนตรงนี้ก็ได้เนี่ย
ไหนอะ
อ่ะโอเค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 
นี่นี่
ไหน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 
มายืนตรงนี้มายืนตรงนี้
ตรงนี้ใช่ไหมเอ้ยเอ้ยใช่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 มี rainbow ที่เราเห็นกันไง Jubjangch
เห็นทั้ง เห็นข้างล่างปะ
อ๋ออ๋อ
เราต้องลอยตัวลงไปก่อนตอนนี้เราต้องกระโดดลงไป
ไหนอะ
เอ้า นี่ไงนี่ไงฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เอ้า
มาครับ
วู
ชูอู้
โอ้ได้ไหมเนี่ย
ข้างนี้ใช่ไหมหูยแต่มันต้องโรยตัวแบบห้ามตกเลยนะ
เจสู้
ผมไปก่อนเลย
ตีดีดู ตีดีดูตุด
ผมมาใช้เทคนิคเดิม
เฮ้ยติด ตรงนี้ติด
เอ้ยเออมันติดอ่ะอ้าว
ติดอะไรอ่ะ โอ้โหล่วงยาว
มันเดินออกไปไม่ได้อ่ะ
อย่าบอกนะว่าต้องโรยตัวจากแสงเหนือ
เออ อาจจะ
ไม่ใช่ครับมันเหมือนข้างล่างมันมีรูออกจากถ้ำอ่ะ ก็จากตรงเหวแล้วโดดโดดแล้วก็
อ๋อนี่ไงมันมีสะพานอ๋อทุกคน
กดย้อนเข้ามา
เห็นเปล่าซูมออกมาไกลๆอ่ะมันจะมีถ้ำที่ออกมาด้านนอกใช่ไหมแล้วตรงพี่โมเห็นบ้านมีบันไดปะ
อ่ะฮะ
มี
ไหนปีนี้ เอาล่ะ
ความท้าทายระดับ80ที่จะเข้าถ้ำ
โอ้โห
โอ้โห
เจว่ายังไง
เจ้ไปก่อนเลยเจ้
มันไปไม่ได้ตรงเนี้ย
ก็ลงมาสิครับท่านผู้ชม
ไปยังไงอ่ะพี่โมอันเนี้ย
มาแล้วปัง
โดดลงมาไงแบบแป้งอ่ะ
อุ้ย
ฉันลงมาแล้ว
ฮะ โดดมุมข้างเหรอ
โดด
ใช
ไม่ก็โดดแล้วไถมาเลย
่ โดดแล้วไถหน้ามา วู้ฮู้
โอเค
วู้ฮู้วู้ฮู้
ฉันจะต้อง ฮึบ
ไม่ต้องโดดนะเดินเดินในนี่ลงมา
อ้ายตกใจหมดเลย
อุ้ยปางดูข้างในดิ ข้างในนี้มีแบบ marker ปีศาจกับ
โอ้นี่มันถ้ำที่เราเข้ามานี่
marker สีเหลืองอ่อน
โอ้
ใช่หรอโอ้ใช่อ่ะ marker ปีศาจตาแดงก่ำ
ใช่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 เออเราต้องไปเอา
โอ้โหแล้วฉันไปอย่างไกลอ่ะ
marker ปีศาจก่อน ตึ๊บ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  นี่
ฉันพยายามชิดขอบไว้อะ
ที่เฝ้าถ้ำก็คือฉัน ฉันคนนี้แหละไม่ยอมให้แกเก็บง่ายๆเอาเก็บ
ชะ อ้าว
อืม อืม
<laughs> เก็บเลย
นี่แน่
เมาขึ้นไม่ได้
และตัวนี้ก็คือ Shadow Marker
โอ้ย ได้อีกตัวหนึ่งไปไงอะ
Marker ที่อยู่ในเงามืดส่วน Jubjangch กำลังโหยงเหยงอยู่ตรงนั้นเห็นไหม
มีปุ่มข้างล่างด้วย
ยังไปไม่ได้เลย
มาแล้วมาแล้วพวกเรารออยู่
ฉันโมโหแล้วอ่ะ
ไม่โมโหไม่โมโห
เอะไอตัวนั้นจะเอายังไงนะ
ไม่รู้เหมือนกัน